สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันบทที่สองนะคะ การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ จากประโยคสัญลักษณ์การบวกและก็การลบนะคะ โดยคุณครูนะคะ คุณครูวิภานะคะ มูลบรรจงค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ อ่า พร้อมแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ครูขอทบทวนสูตรคูณก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะ จะให้นักเรียนทบทวนสูตรคูณนะคะ แม่สิบสองค่ะ มาท่องพร้อมกันเลยนะคะ
สิบสองหนึ่งสิบสอง
สิบสองสอง
สิบสองสองยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ สิบสองสามสามสิบหก
สิบสองสามสามสิบหก
สิบสองสี่สี่สิบแปด
สิบสองสี่สี่สิบแปด
สิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสอง
สิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสอง
สิบสองเจ็ด
สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่
แปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้า
สิบสองแปดเก้าสิบหก สิบสองเก้าร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปด สิบสองสิบร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ด
สิบสองสิบร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองสิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่ ได้แล้วนะคะ อ้าว ทดคูณได้แล้ว มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การหาค่าตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกก่อนนะคะ เอามาดูกันเลยค่ะ จำนวนอะไรคะ บวกสามแล้วได้แปด อะไรคะ เลขอะไร เก่งค่ะ เลขห้านั่นเองใช่ไหมคะ ห้า ห้าตัวนี้มาได้ยังไงคะ ห้าก็คืออะไร แปด ลบออกจากอะไรคะ สาม นั่นเองนะคะ วิธีคิดก็คือนำตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ แปด กับ สาม ใช่ไหมคะ มาลบกันโดยนำตัวมากลบด้วยตัวน้อยนะคะ จะได้ แปด ลบ สาม เท่ากับ ห้า นั่นเอง ดังนั้นจำนวนนี้ก็คือเท่าไหร่นั่นเองคะ ห้า นั่นเองนะคะ ดูต่อเลยค่ะ ห้า บวกอะไรเอ่ย เท่ากับ แปด ทำยังไงคะ วิธีคิดเอาไปทำอะไร วิธีคิดเอาอะไรคะ เอาเลขที่โจทย์กำหนดให้โดยตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยใช่ไหมคะ จากโจทย์นี้จะได้เท่ากับ แปด ทำลายลบห้า จำนวนนี้ก็คือเท่าไหร่นั่นเอง สาม นั่นเองนะคะ อ่ะถ้าเกิดเจ็ดล่ะคะเจ็ดบวกเลขอะไรเอ่ยเท่ากับสิบห้าทำไงคะ ทำยังไงเอาอะไรสิบห้าลบออกจากเจ็ดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็คือเท่าไหร่นั่นเองแปดนั่นเองค่ะ เอามาดูต่อเลยนะคะถ้าเป็นจำนวนมากๆบ้างนะคะ สี่พันห้าร้อย บวกเลขอะไรเอ่ยเท่ากับ หกพัน นะคะทำยังไงคะ ทำยังไง เอา หกพัน ตั้งลบด้วยเท่าไหร่คะ สี่พันห้าร้อย นั่นเองลบมาแล้วได้เท่ากับอะไรคะ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นจำนวนนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง ทำยังไงคะเนี่ยบวกเอาไปทำอะไรคะลบนั่นเอง สองล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บวกจำนวนอะไรเอ่ยเท่ากับหกล้านห้า ทำยังไงคะ เอาตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวเลขน้อยใช่ไหมคะจำนวนนี้เท่ากับหกล้านห้าแสนลบด้วยสองล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบจำนวนนี้เท่ากับอะไรคะลบแล้วเท่ากับสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเอง ดังนั้นจำนวนนี้จะมีค่าเท่ากับอะไรคะสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะ จำได้ยังถ้าประโยคสัญลักษณ์หาตัวไม่ทราบค่าประโยคสัญลักษณ์เป็นอะไรคะบวกนะคะบวกนะคะให้นำไปทำอะไรคะลบนะคะนำไปลบนั่นเอง อ่ะอย่างเช่นตัวนี้จำนวนอะไรเอ่ยบวกด้วย สี่แสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ เก้าแสน ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทำยังไงคะ เอาอะไร เอาตัวมากตั้งคือ เก้าแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ตั้งลบด้วย ตัวน้อยคือ สี่แสน สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลบแล้วเท่ากับอะไรคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นดังนั้นจำนวนนี้จะมีค่าเท่ากับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นเอง เอามาดูสรุปเลยค่ะ สรุปการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ หาได้จากนำข้อมูลจากประโยคสัญลักษณ์ที่ กำหนดให้นะคะ โดยดูจากเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวก เวลาคิดให้นำไปทำอะไรคะ นำไปลบโดยนำจำนวน ที่มากเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่าก็เป็นคำตอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆก็คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก เอาไปทำอะไร ไปลบนั่นเอง เป็นเครื่องหมายตรงข้ามคือไปลบนั่นเองนะคะ อ้าว คราวนี้มาดูการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบบ้างนะคะ มาดูจาก สิบเจ็ด ลบ แปด เท่ากับ เก้า ทบทวนเลยก่อนเลยค่ะ สิบเจ็ด เป็นอะไรคะ สิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง แปด นี้เป็นอะไรคะ แปด เป็นตัวลบ ส่วน เก้า เป็นอะไรคะ เก้า เป็นผลลัพธ์ใช่ไหมคะ อ่า มาดูกันเลย ถ้า ตัวอย่างตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งนะคะ ถ้าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งคือ จำนวนอะไรเอ่ย ลบ เก้า เท่ากับ สิบสอง จำนวนอะไรเอ่ย เป็นตัวอะไรคะ ตัวตั้ง เก้า เป็นอะไรคะ เก้า เป็นตัว ลบ ส่วน สิบสอง นั้นเป็นอะไรคะ สิบสอง นั้นเป็นผลลัพธ์ วิธีคิดก็คือ เอาตัวลบค่ะ ตัวลบบวกด้วยผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งนะคะ ตัวลบนะคะ คือ เก้า บวกด้วยผลลัพธ์คือ สิบสอง เท่ากับอะไรนั่นเอง ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ดังนั้นจำนวนที่นี้ที่นี้คือตัวไม่ทราบค่านี้คือเท่ากับอะไรคะ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่า จากอะไรคะ จำนวนอะไรเอ่ย ลบด้วย สิบห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทำยังไงคะ ทำยังไง เอาตัวไหนตั้ง ตัวมากตั้งใช่ไหมคะ ตัวคือ ตัวอะไร ตัวลบตั้งใช่ไหมคะ ตัวลบตั้ง บวกด้วยผลลัพธ์ก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ ตัวลบตั้งใช่ไหมคะ อืม อ่ะ การหาค่าตัวไม่ทราบค่าจากประโยคการลบตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบบ้างนะคะ เป็นตัวลบบ้างทำยังไง อย่างเช่น สิบห้า ลบจำนวนอะไรเอ่ย เท่ากับ แปด สิบห้า เป็นตัวอะไรคะ ตัวตั้ง ส่วนตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวอะไร ตัวลบ แปด เป็นอะไรคะ แปด เป็นผลลัพธ์ เราคิดยังไงเอ่ย เราจะคิดยังไงคะ เอาตัวตั้งลบด้วยผลลัพธ์นะคะ ตัวตั้งลบด้วยผลลัพธ์เท่ากับตัวไม่ทราบค่านี้นะคะ ก็ได้เท่ากับอะไรคะ จะได้ สิบห้า ลบด้วย ลบด้วยอะไรคะ ผลลัพธ์คือ แปด เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง ดังนั้นตัวไม่ทราบค่าตัวนี้เท่ากับอะไรนั่นเอง เจ็ด นั่นเองนะคะ อ้าว ดูต่อเลยค่ะ จากเช่น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ลบจำนวนอะไรเอ่ย เท่ากับ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ทำยังไงคะ เอาจำนวนอะไรคะ ตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้งใช่ไหมคะ ตัวตั้ง ทำอะไรคะ อันนี้คือตัวลบ อันนี้คือผลลัพธ์ใช่ไหมคะ วิธีคิดทำยังไง เอาตัวตั้งตั้งใช่ไหมคะ ลบด้วยผลลัพธ์ใช่ไหมคะ จำนวนนี้คือ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ ตั้งลบด้วย แปดแสน เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ ลบมาแล้วได้เท่าไหร่คะ จำนวนนี้เท่ากับอะไร ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบ นั่นเอง ดังนั้นจำนวนนี้คือมีค่าเท่ากับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะคะ อ้าว มาดูเลยค่ะ สรุปการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ มีสองอย่างใช่ไหมคะ เออ จำนวนที่โจทย์ให้มา หาคำตอบได้โดยนะคะ มีข้อหนึ่ง ถ้า อะไรต้องการหาตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งให้นำผลลัพธ์ไปทำอะไรคะ บวกกับตัวลบนั่นเอง บวกกับตัวลบ แต่อันที่สอง ถ้าหาค่าของตัวลบ ให้นำไปทำอะไรคะ ลบนั่นเองนะคะ ให้นำตัวตั้งลบผลลัพธ์นะคะ ง่ายๆก็คือถ้าหาตัวตั้ง ถ้าไปลบตัวตั้งนะคะ ให้นำไปลบ แต่ให้หาตัวลบ ให้นำไปทำอะไรคะ ให้นำไปลบนะคะอืมถ้าหาตัวตั้งให้นำไปทำอะไรคะบวกนะคะหาตัวตั้งให้นำไปบวกถ้าหาตัวลบให้นำไปลบนั่นเองนะคะ เมื่อทำได้แล้วนักเรียนมาดู ดูอะไรคะ ใบงานเลยค่ะนักเรียนดูใบงานที่ครูให้นะคะแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม เรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าค่ะมีสองใบนะคะอย่าลืมทำนะคะ ถ้ามีอะไรนะคะไลน์ถามครูในส่วนตัวได้เลยนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ